ดูข่าวบัตรคนจนกดติดตามช่อง satangmedia ช่อง satangmedia ช่องข่าวสวัสดิการแห่งรัฐของคนไทยสำหรับพี่น้องที่มีประกันมาตรา สามสิบสาม และมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบาลด้วยนะครับจะสามารถลงทะเบียนม สามสิบสามเรารักกัน สี่พัน กลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟนและนำเงินเข้าบัตรประชาชนได้หรือไม่คลิปนี้มีคำตอบม้วนเดียวจบครับหากคุณติดตามข่าวสารการแจกเงินและสิทธิสวัสดิการต่างๆอย่าลืมกดติดตามช่อง satangmedia นะครับและอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยคนที่กดกระดิ่งก่อนจะรู้ข่าวก่อนใครและมีโอกาสได้รับเงินและสิทธิสวัสดิการก่อนจากช่อง satangmedia ครับล่าสุดนี้นะครับคุณผู้ชมหลายคนถามมาเยอะมากเลยว่ามีประกันมาตรา สามสิบสาม นะครับแต่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐทำให้ไม่ได้เงิน สี่พัน เรารักกันเข้าแอปเป๋าตังแต่ทีนี้ล่าสุดเนี่ยทางประกันสังคมเขามีการลงทะเบียนกลุ่มใหม่เป็นกลุ่มที่ไม่มีสมาร์ทโฟนและเงิน สี่พัน นี้จะเข้าบัตรประจำตัวประชาชนทีนี้คุณผู้ชมหลายท่านก็เลยถามสตังค์มาว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยจะสามารถลงทะเบียนได้ไหมมีบัตรสวัสดิการและมาตรา สามสิบสาม เหมือนกันทีนี้สตังค์ก็เลยไปดูข้อมูลแล้วนะครับประกาศจากโครงการม สามสิบสามเรารักกันนะครับหนึ่งในคุณสมบัติที่ไม่ผ่านคือต้องไม่เป็นผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐแล้วก็ไม่ได้รับสิทธิ์โครงการเราชนะนั่นหมายความว่าขอสรุปสั้นๆนะครับความจริงมันมีเงื่อนไขเยอะแต่ไม่อยากให้คุณผู้ชมเสียเวลาเนาะ คุณมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐคุณจะไม่สามารถลงทะเบียนรับเงิน สี่พัน ม สามสิบสาม เรารักกันได้ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มแอปเป๋าตังหรือกลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟนและรับเงินผ่านบัตรประชาชนนั่นเองนะครับดังนั้นแล้วนะครับพี่น้องที่มีบัตรสวัสดิการและเป็นมาตรา สามสิบสาม จะได้รับเงินเราชนะกับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเท่านั้นไม่สามารถรับเงินม สามสิบสาม เรารักกันได้นะครับเคลียร์นะหากคุณผู้ชมท่านใดมีคำถามเพิ่มเติมนะครับคอมเมนต์มาได้เลยนะครับสตังค์ก็จะตอบคำถามกับคุณผู้ชมแบบนี้แหละผ่านหน้าจอ YouTube นะครับคำถามไหนที่สำคัญมากๆแล้วก็รัฐบาลเนี่ยได้ประกาศแล้วสตังค์จะมาบอกคุณผู้ชมทันทีอย่าลืมกดติดตามช่อง satangmedia และกดกระดิ่งนะครับคนที่กดกระดิ่งก่อนสตังค์จะส่งข่าวให้คุณโดยตรงถึงหน้าจอ YouTube ฟรีไม่คิดตังค์และมีโอกาสรู้ข่าวก่อนและได้รับสิทธิ์สวัสดิการแห่งรัฐบาลก่อนจากช่อง satangmedia ครับทุกวันเสาร์ครับสตังค์ได้มีการเปิดไลฟ์สดโทรถามตอบนะครับใครที่มีคำถามเกี่ยวกับโครงการสวัสดิการแห่งรัฐบาลก็สามารถโทรมาถามได้ตั้งแต่เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีใครมีคำถามอะไรเจอกันวันเสาร์นี้ครับ